กลับมาแล้วค่ะกับ Call of Duty Mobile College กับพี่ร็อกซี่คนเดิมนะ จากตอนที่แล้วเราได้ทำการเจาะลึกอาวุธหลักเป็นที่เรียบร้อย ใน อี พี นี้เราจะมาต่อกันที่อาวุธรอง บอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้อาวุธหลักเลยนะคะ เพราะหลายครั้งเลยเนี่ยเวลาปืนหลักของเรากระสุนหมดหรือเข้าจังหวะประชิดอาวุธรองนี่แหละคือตัวพลิกเกมจริง ๆ นอกจากอาวุธรองแล้วเราจะมาพูดถึงสิ่งสำคัญอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทักษะโอเปอเรเตอร์อุปกรณ์ยุทธวิธี ระเบิดสังหาร และ score streak ว่ามันคืออะไรใช้ยังไง และเหมาะสมกับสถานการณ์แบบไหนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย หนึ่ง. Pistol หรือปืนพก มาเริ่มกันที่อาวุธรองสุด basic สุดๆ นั่นก็คือปืนพกค่ะ ถึงจะดูกระบอกเล็กแต่เวลาปืนหลักหมดกระสุน มันคือตัวช่วยชีวิตชั้นดีเลยค่ะ จุดเด่นน้ำหนักเบา เคลื่อนที่ไว reload กระสุนไวสำหรับมือใหม่ให้เริ่มจาก เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด ซึ่งยิงนิ่ง reload ไว และใช้งานง่าย ส่วนสายโปรนะคะก็จะแนะนำให้ใช้ Dobra เพราะว่ายิงแรงและรัวมาก สามารถถือคู่ได้ด้วยนะ เทคนิคเสริมก็คือ อย่าลืมใส่ perk Sleight of Hand จะทำให้เปลี่ยนปืนไวและ reload เร็วขึ้น ปืนพกนะคะก็จะเหมาะกับโหมด Search and Destroy Domination และสถานการณ์ที่ปืนหลักหมดกลาง fight ต่อไป melee หรืออาวุธระยะประชิดสำหรับสายรอบสายเร็วหรือสายตันหน้านะคะ ต้องนี่เลยค่ะ Melee Weapon หรืออาวุธระยะประชิดค่ะ จุดเด่นก็คือสามารถจัดการศัตรูได้ โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่มีเสียงปืน และเคลื่อนที่ไวมากสำหรับมือใหม่ใช้แค่ Combat Knife ก็พอ เพราะมีน้ำหนักเบาและเข้าปะทะได้ไว ส่วนสายโปรนะคะก็จะแนะนำ Prize Fighter หรือก็คือนวมมวยเอาไว้ตันหน้าศัตรู หรือคาตานะก็คือดาบ และอีกอย่างหนึ่งที่ฮิตกันมากก็คือ spear หรือหอก จะเห็นได้ชัดในเกมเลยนะคะว่ามีผู้เล่นหลายคนที่ใช้หอกในการโจมตีระยะประชิด เพราะแอนิเมชันในการโจมตีเร็ว และมีระยะการโจมตีที่ไกลกว่ามีดเทคนิคเสริมนะคะ ถ้าต้องการใช้ melee ในการบุกหลังศัตรู แนะนำให้ใส่ perk Dead Silence เข้ามาด้วย เพื่อไม่ให้เกิดเสียงเท้าค่ะ ซึ่งอาวุธ melee นะคะ ก็จะเหมาะกับโหมด Search and Destroy และโหมด Battle Royale สำหรับสายลอบค่ะ ต่อไป Launcher หรือเครื่องยิงระเบิด นี่เป็นอาวุธรองที่หลายคนมองข้ามแต่โคตรจำเป็นเลยค่ะในแต่ละโหมด จุดเด่นของ Launcher นะคะก็คือสามารถทำลาย Score Streak ได้ไว และยิงได้เป็นวงกว้าง มือใหม่ก็จะแนะนำให้ใช้ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ เพราะว่าเล็งง่าย ยิงเร็วไม่ต้องล็อกเป้า ส่วนสายโปรนะคะก็จะแนะนำ เอฟ เอช เจ สิบแปด เพราะสามารถล็อกเป้า Score Streak เช่น ยู เอ วี ได้ แบบอัตโนมัติเทคนิคนะคะ ถ้าเล่นโหมดยึดจุด อย่าลืมพก Launcher ติดไว้หนึ่งคนภายในทีม เพราะจะช่วยป้องกัน ยู เอ วี และ Hunter Killer Drone ได้ค่ะ ซึ่ง Launcher นะคะก็จะเหมาะกับโหมด Domination และ Hardpoint ค่ะ ต่อไปทักษะ Operator สิ่งที่เปลี่ยน fight ได้มากที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทักษะ Operator มันคือ skill พิเศษที่จะค่อยๆชาร์จระหว่างเล่น เช่น Equalizer เค ไนน์ Unit โล่หรือ skill พิเศษอื่นๆ ตัวอย่างที่ผู้เล่นนิยมใช้กันนะคะก็คือ Equalizer หรือปืนกลคู่ที่กระสุนกระจายมาก เน้นใช้ป้องกันหรือเคลียร์จุดโดยไว เค ไนน์ Unit หรือก็คือน้องหมาที่จะวิ่งไล่หาศัตรูนะคะ เมื่อศัตรูเจอน้องหมาตัวนี้เมื่อไหร่ก็จะจากไปในทันที และอีกอันหนึงก็คือ Purifier หรือก็คือปืนไฟ ซึ่งจะนิยมใช้ในการเคลียร์บ้านค่ะ trick แนะนำสำหรับทักษะ Operator นะคะ เราควรเลือกให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราค่ะ อย่างเช่นสาย support ก็อาจจะเอา Kinetic Armor มา หรือสายบุกก็อาจจะเอา Equalizer มาก็ได้ ต่อไป Tactical Equipment หรืออุปกรณ์ยุทธวิธี นี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยควบคุมหรือปั่นจังหวะศัตรูค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Flashbang ทำให้ศัตรูตาบอด Smoke Grenade ใช้บังสายตา หรือเปิดทางเดิน เทคนิคนะคะ อุปกรณ์ยุทธวิธีที่ดีคือใช้ในการเปิดไฟ หรือปิดการมองเห็น เช่นเราขว้าง smoke แล้วก็เข้าจุด hardpoint ทันที ต่อไป Lethal Equipment หรือระเบิดสังหาร ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมวดที่ดูเล็กแต่สามารถใช้พลิกเกมได้ ยกตัวอย่างระเบิดที่ถูกใช้บ่อยนะคะ Frag Grenade หรือระเบิดพื้นฐาน Molotov Cocktail หรือระเบิดไฟใช้เผาพื้นที่หรือปิดทางเดิน Trip Mine ระเบิดอัตโนมัติเมื่อศัตรูเหยียบจะทำงานทันที ซี โฟร์ ระเบิดแบบกดใช้เคลียร์จุดปิดทาง หรือดัก kill แบบแม่นๆ เทคนิคนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นโหมด Hard Point หรือ Domination ให้ติดระเบิด Molotov มา เพื่อโยนคุมพื้นที่สำหรับการเข้าจุดค่ะ ต่อไป Score Streak นี่คือรางวัลจากการทำคะแนนภายในแมตช์เช่นการฆ่า การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม หรือเก็บจาก Objective เช่นการวาง bomb สำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะแนะนำให้เริ่มจาก ยู เอ วี Scan หรือ Hunter Killer Drone ค่ะ เพราะใช้ง่ายและสามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย สำหรับสายโปรนะคะ ก็จะแนะนำ Predator Missile หรือ Stealth Chopper เพื่อใช้ในการโซนจุดและคุมแผนที่ค่ะ เห็นไหมคะว่าอาวุธรองและอาวุธเสริมเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ของตกแต่ง แต่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ loadout ที่สมบูรณ์ เพราะถ้าใช้ถูกจังหวะก็สามารถเปลี่ยนผลแมตช์ได้เลยนะ แล้วอาวุธรองที่เพื่อนๆชอบสุดคืออะไร แล้วมีเทคนิคไหนอยากแชร์ไหม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารกิจกรรมและอัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกช่องทางของ Garena Call of Duty Mobile กันได้เลยนะสำหรับวันนี้ร็อกซี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะพลทหาร บ๊ายบาย